วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Yaris Ativ นะครับแบบง่ายๆนะฮะวันนี้ได้โอกาสดีนะครับ ก็รถของตัวเองนะครับแบตเตอรี่อ่อนมีการแจ้งเตือนผ่านทางหน้าจอของตัวรถนะครับว่าแบตเตอรี่รีโมทอ่อนแล้วนะครับก็จะมาแนะวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่แบบง่ายๆกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงที่ตัวรีโมทกุญแจก่อนนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัว เหล็กตัวนี้นะครับอ่ะเราก็ใช้ตัวนี้ครับ สอดเข้ามานะครับแล้วก็งัดตรงนี้ได้เลย นะครับพองัดแล้วเนี่ยมันก็จะแยกออกมาแบบนี้เลยนะครับเราก็แกะออกมาเลยครับ นี่นะครับแล้วก็ นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรหัสของตัวแบตเตอรี่นะครับซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้ผมก็ทำการซื้อมาจากเซเว่นนะฮะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ซื้อมาในราคา 55 บาทนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันวิธีการแกะออกมานะครับแล้วก็ใช้ตัวกุญแจนะครับงัดออกมาแบบนี้เลย นะครับง่ายๆเลยครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ใหม่นะครับ สอดเข้าไปตรงเขี้ยวตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็กดลงไปแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูการประกอบกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยแนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้เราตั้งไว้แบบนี้นะครับมันก็จะมีที่ตัวกดของเราอยู่นะครับอันนี้คือด้านล่างแล้วเราก็เอาตัวแผ่นตัวนี้แผ่นยางนะครับดูตามแนวนะครับให้มันเหมือนกัน วางลงไปนะครับหลังจากนั้นให้เราพลิกตัวรีโมทออกมานะครับให้เราดูตรงที่ปุ่มนะครับให้มันเหมือนกันแล้วเราก็วางลงไปครับ พอวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้ตัวนี้ครับ ประกบตามนะครับให้เราดูจากแนวของตัวแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ วางเข้าไปครับแล้วก็กดเลย เรียบร้อยครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมทแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับค่าเปลี่ยนแพงๆด้วยนะครับแค่นี้เราก็ได้แบตเตอรี่นะครับที่มีพร้อม 100% สำหรับการใช้งานนะครับโอเค